จากเสียงเรียกร้องของแฟนๆ กลายมาเป็นสุดยอดเกมสยองขวัญขึ้นหิ้ง Resident Evil 2 Remake คือหนึ่งในปรากฏการณ์เกมสยองขวัญที่ไม่ได้เป็นแค่เกมยอดเยี่ยม แต่มันกลายเป็นผู้นำเทรนด์เกม Survival Horror ยุคใหม่ แม้ว่า Resident Evil 7 จะเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริง แต่ภาคที่เป็นตัวจุดระเบิดความนิยม นั่นก็คือ Resident Evil 2 Remake เรียกได้ว่าถ้าไม่มีเกมนี้ หลายเกมในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เกิด ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะลองย้อนกลับมาดูความเจ๋งของ Resident Evil 2 Remake ว่าอะไรที่ทำให้มันกลายเป็นผู้นำเทรนด์เกม Survival Horror Raccoon City เมืองคนตายเดินดิน สถานที่ที่อยู่ในความทรงจำของแฟน Resident Evil ในภาคต้นฉบับเราจะได้เห็นการตกแต่งบ้านเมืองที่หลุดมาจากหนังซอมบี้ยุค 8090 กำแพงสีตุ่นๆ ทางเดินสลัวที่มีซอมบี้เดินไปมา เห็นทีไรก็ทำให้ผมนึกถึงหนังอย่าง Day of the Dead ในปี 1985 หนังซอมบี้ผลงานของจอร์จ เอ โรเมโรบิดาผู้ให้กำเนิดหนังซอมบี้ ก็ไม่แปลกเพราะว่า Resident Evil ก็ได้แรงบันดาลใจหลายอย่างจากหนังซอมบี้ของโรเมโร ภาพ CG 2 มิติในยุคนั้นสามารถถ่ายทอดเรื่องราวการดิ้นรนของทั้งประชาชนทั้งหน่วยงานรัฐ แม้เราจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาเห็นตอนที่ทุกคนโดนกินไปหมดแล้ว มันก็เป็นบรรยากาศที่ทั้งน่ากลัวทั้งเขย่าวขวัญ แต่บ้านเมืองคือมุมที่เราไม่ได้เห็นเยอะเท่าไหร่ เพราะเป้าหมายของเราคือสถานีตำรวจ RPD แต่นี่ไม่ใช่สถานีตำรวจธรรมดา นี่คือสถานีตำรวจที่เคยเป็นพิพิธภัณฑ์มาก่อนทำให้มันเป็นสอนอที่มีสถาปัตยกรรมสวยงาม แต่ก็มีซากของการเอาตัวรอดภายในเหตุการณ์ซอมบี้กินคน ข้อดีอย่างหนึ่งของเกมต้นฉบับที่ใช้ภาพนิ่งเป็นฉากหลัง คือเขาสามารถใส่รายละเอียดเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่กินเครื่อง เฉพาะสิ่งที่ขยับได้อย่างตัวละครศัตรู ไอเทม ที่ต้องทำให้เป็นโมเดล3มิติ แต่ฉากหลังเขาสามารถทำได้แบบเต็มที่ เพราะมันเป็นภาพแปะไว้เฉยๆ บรรยากาศของเมืองแรคคูนทั้งในภาค 2 กับภาค 3 ต้นฉบับ มันถึงดูหนักแน่น เละเทะ และก็น่ากลัว ข้อเสียก็คือมันเป็นเกมที่มุมกล้องขยับไม่ได้ ถ้าขยับพังทันที แต่มาในยุคนี้เขาทำไม่ได้แล้ว พวกเขาต้องทำให้ทุกอย่างเป็นโมเดล3มิติ นั่นแปลว่าพวกเขาต้องสร้างเมืองซอมบี้จริงๆ และด้วยความที่มันคือการรีเมคเขาก็ต้องทำอะไรที่มันสดใหม่ ภายใต้เค้าโครงที่แฟนๆคุ้นเคย อย่างแรกที่เขาใส่เข้ามานั่นคือฝน ค่ำคืนที่มืดมิด ฝนที่โปรยปรายไม่ขาดสาย ทั้งในโลกเกมและโลกความจริง ฝนคือช่วงเวลาที่บ้านเมืองจะดูโกลาหลเล็กน้อย มีความวุ่นวายอยู่ทุกที่ แต่ในขณะเดียวกัน ฝนก็ทำให้พื้นถนนมีการสะท้อนแสง ยิ่งในเวลากลางคืน ถนนจะสะท้อนไฟทำให้บ้านเมืองดูมีมิติ เพราะอย่างนี้เวลาที่หนังมีฉากตอนกลางคืน เขาถึงชอบทำให้มันเป็นฉากฝนตก แต่ในเกมนี้นี่คือค่ำคืนที่แทบไม่มีแสงไฟ ถนนเต็มไปด้วยคนตายเดินได้ และความโกลาหลขั้นสุด การพลิกโฉมของ Resident Evil 7 ทำให้ธีมของ Resident Evil เปลี่ยนไปอย่างถาวร ทุกอย่างจะยึดติดกับความสมจริง Resident Evil 2 Remake ก็เลยต้องใช้แนวทางเดียวกัน ซึ่งมันไม่ใช่แค่ฉาก การวางบท การสร้างบริบท เขาก็ต้องทำให้มันอยู่ในรูปแบบนี้ อาจจะไม่ถึงขั้นสมจริง แต่อย่างน้อยต้องสมเหตุสมผล ในภาคต้นฉบับกว่าเราจะได้เจอซอมบี้ตัวแรกก็ต้องเข้ามาถึงในเมือง ซึ่งดูไม่สมเหตุสมผล เพราะตามเนื้อเรื่องความพินาศมันเริ่มมาหลายวันแล้ว เขาเลยย้ายเหตุการณ์ไปอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแถบชานเมือง นี่คือจุดแรกที่เราได้เห็นความผิดปกติของเมืองแรคคูน รอยเลือดและรถตำรวจท้องถิ่นที่ถูกทิ้งไว้ มินิมาร์ทไฟเสีย เสียงประหลาดที่อยู่หลังร้าน พร้อมกับพนักงานแคชเชียร์บาดเจ็บ ที่ชี้ให้เราเข้าไปดูอะไรบางอย่างที่อยู่หลังห้อง freeze ก่อนจะล็อกประตูตามหลังเรา และในนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ตัวละครของเราได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าซอมบี้ ซากศพกระหายเลือด และคุณมีกระสุนแค่ 10 นัด หยุดมันไม่ได้ก็ตายตรงนี้แหละ จากในเกมต้นฉบับที่เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้ผ่าน cutscene เวอร์ชั่นรีเมคเปลี่ยนให้ผู้เล่นอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย และนี่ก็คือจุดที่ทำให้ 2 ตัวละครได้มาเจอกัน แคลร์ เรดฟิลด์กับลีออน เคนเนดี ตัวเอกของ Resident Evil 2 ถือเป็นการอัปเกรดจากภาคแรกแบบเท่าตัว ลีออนตำรวจใหม่หล่อกระชากใจ ได้ใจทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ตั้งแต่สมัยเพย์หนึ่ง แถมการเขียนบทการให้เสียงก็ดีขึ้นกว่าภาคหนึ่งต้นฉบับ และแคลร์ เรดฟิลด์ที่ไม่ได้เป็นแค่ตัวละครหญิงอย่างเดียว เธอคือน้องสาวของคริส เรดฟิลด์พระเอกภาคแรกทำให้เรารู้สึกถึงความต่อเนื่องในด้านเนื้อหา คือเรียกได้ว่ามันเจ๋งมาตั้งแต่ภาคต้นฉบับ และในเวอร์ชันรีเมคที่เอานายแบบนางแบบสุดหล่อสุดสวยมาเป็นต้นแบบใบหน้า การเขียนบทบาทให้มันสมเหตุสมผลตามสไตล์ Resident Evil 7 ตอนที่เกมนี้ยังไม่ออก นี่น่าจะเป็นเกมที่แฟน Resident Evil เฝ้ารอที่สุดเท่าที่เคยมีมา แม้ว่าแคลร์กับลีออนจะมีเป้าหมายไม่เหมือนกัน แต่ทั้งคู่ก็มีปลายทางเดียวกัน นั่นคือสน. RPD ลีออนตั้งใจจะไปช่วยคนที่เหลือ ส่วนแคลร์ตั้งใจจะมาตามหาพี่ชาย หลังจากรอดตายจากการระเบิด ฝ่าสายฝนและฝูงซอมบี้มาจนถึงสถานี เราก็ได้พบว่าที่นี่ก็ไม่ปลอดภัย ศพของประชาชนและตำรวจถูกมัดถุงรวมกัน เพื่อเตรียมฝังอย่างลวกๆ แต่ตอนนี้ไม่มีใครฝังพวกเขาอีกแล้ว ห้องโถงของสถานีมีเตียงสนาม เสาน้ำเกลือ และกล่องเวชภัณฑ์หลายรูปแบบ บ่งบอกให้รู้ว่าที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลสนาม แต่ก็ไร้วี่แววทั้งหมอและผู้ป่วย ความเจ๋งของสน. RPD ในเวอร์ชันรีเมคคือถ้าคุณสังเกตดีๆ นี่คือสถานที่ที่สามารถใช้ได้จริง ให้บริการประชาชนได้จริงๆ ตัวอาคารไม่ได้ใหญ่เวอร์แบบภาคต้นฉบับ จากทางเข้าเดินมาถึงโต๊ะ reception ถ้าใครต้องรอเราก็จะได้เห็นว่าต้องไปรอที่ไหน อยากซื้อน้ำซื้อได้ตรงไหน อยากเข้าห้องน้ำให้ไปทางไหน หรือในมุมของตำรวจ ทางเดินไปสู่สำนักงาน ห้องสอบสวน ห้องเก็บข้อมูล หรือว่าห้องบรรยายสรุป เส้นทางแต่ละจุดเชื่อมต่อกันอย่างมีเหตุผล คือในเหตุการณ์ปกติ มันเป็นสถานีตำรวจที่ใช้ได้จริง ๆ แต่ก็ยังมีเค้าโครงของสน. RPD จากภาคต้นฉบับ แต่ในเมื่อนี่คือเหตุการณ์ไม่ปกติ เขาก็เอาสถานที่แบบนี้มาใส่รายละเอียดของความสยอง ร่องรอยของเหล่าตำรวจที่ยืนหยัดต่อสู้กับซอมบี้ทำให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นบางจุด และด้วยการออกแบบอาคารที่เคยเป็นพิพิธภัณฑ์มาก่อน ทางเดินแต่ละจุดจะมีความโค้งเว้า มีการเล่นลวดลาย แต่มันทั้งมืดทั้งเต็มไปด้วยเลือด บรรยากาศมันบ้านผีสิงชัดๆ เส้นทางที่ควรจะเดินถึงกันง่ายๆ ถูกปิดเอาไว้ เพราะนั่นคือความพยายามของเหล่าตำรวจในการสู้กับซอมบี้ ที่แม้เราจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เราก็พอสัมผัสได้ถึงความตรากตรำความสิ้นหวังที่พวกเขาได้เจอ คือการปิดเส้นทางไม่ได้เป็นแค่อุปสรรคในการเล่น แต่มันยังมีส่วนร่วมในการบอกเล่าเรื่องราว ที่ก็มีให้อ่านจริงๆ เวลาที่เราไปเจอบันทึกของตำรวจ แถมยังมีการใส่เรื่องราวใหม่ๆ อย่างความโรคจิตของ Chief Irons ที่ในเกมต้นฉบับก็โรคจิตอยู่แล้ว แต่คราวนี้เขาทำให้มันโรคจิตกว่าเดิมเท่าตัว และอย่างหนึ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวในเกม Survival Horror ที่หลายคนอาจจะไม่ได้สนใจ นั่นคือการเดิน เกมไหนที่สามารถทำให้การเดินดูสมจริง ดูมีน้ำหนัก มีเสียงที่สมจริง ไม่ว่าจะเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 หรือว่ามุมมองบุคคลที่ 3 ผมว่าเกมนั้นจะดูน่าสนใจทันที เพราะการเคลื่อนไหวที่สมจริง จะทำให้ผู้เล่นรับรู้ว่าการอยู่ในโลกของเกมนั้นมันรู้สึกยังไง Resident Evil 2 Remake คือหนึ่งในเกมที่ใส่ใจเรื่องนี้ เสียงฝีเท้าที่เปลี่ยนไปตามรูปแบบของพื้นผิวกับขนาดห้อง เสียงของเสื้อผ้าตัวเอกที่บิดไปกับท่วงท่า และแอนิเมชันที่ดูสมจริง นี่เป็นรายละเอียดที่มีไม่กี่เกมจะทำได้ดี ถึงคนเล่นจะไม่ใส่ใจไม่มีใครเรียกร้อง แต่ถ้าการเดินมันดูสมจริง มันจะทำให้ผู้เล่นเข้าถึงเกมมากขึ้น โดยที่พวกเขาแทบไม่รู้ตัว ทั้งฉาก ทั้งเนื้อหา ทั้งบรรยากาศ Resident Evil 2 Remake สามารถตีโจทย์แตก ทำให้ของเก่ามีความสดใหม่ และน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาทำได้แบบสุดยอดมาก นั่นก็คือเกมการเล่นในแบบ Survival Horror
Jesus Christ!
ความเป็นเกม Survival Horror จะเป็นเกมที่ตรงตัวมาก เป้าหมายของคุณคือการเอาตัวรอดในโลกสยองขวัญ คุณจะสู้ จะวิ่ง จะบู๊แหลก หรือว่าใช้ไหวพริบ ทำยังไงก็ได้ ขอให้รอดตายก็พอแล้ว ที่โดยส่วนตัวผมว่ามันสนุกกว่าเกม Horror เพียวๆ หรือว่า Action Horror ในเกม Horror เพียวๆ อย่าง Outlast คุณไม่มีทางสู้ ไม่มีทางชนะ คุณต้องซ่อนตัวแล้ววิ่ง4คูณร้อยเพราะถ้าโดนจับได้ตายอย่างเดียว ส่วนเกม Action Horror อย่าง Doom 3 หรือว่า Dead Space ประตูล็อกตายหนีไม่ได้ แต่คุณมีกระสุนเป็นตับ ทางเดียวที่จะรอดคือต้องฆ่าให้หมด ถึงจะน่ากลัวแต่กฎของเกมนี้ก็ไม่ต่างกับเกมแอคชั่นอย่าง Devil May Cry โดยส่วนตัวผมเลยชอบความเป็น Survival Horror ที่สุด เพราะมันเปิดกว้างมากกว่า แถมระทึกใจมาก Resident Evil 2 ตัวต้นฉบับถือเป็นภาคที่เล่นง่ายกว่าภาคอื่น เพราะถ้าคุณช่างสำรวจ คุณจะมีกระสุนที่เยอะจนเหมือนเกมแอคชั่น ด้วยความที่ภาคนี้บางฉากเราอาจจะได้เจอซอมบี้มากกว่า 6 ตัว เขาเลยพยายามทำให้เกมเข้าถึงง่ายสำหรับคนที่ไม่สามารถวิ่งผ่าน Resident Evil 2 Remake ไม่ใจดีกับคนเล่นอีกแล้ว เขาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นการเอาตัวรอดจริงจัง อาวุธกระสุนจำกัดเหลือเกิน ถ้าคุณยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า คุณจะไม่เหลือกระสุนในการสู้บอส เป็นการบังคับไกลๆว่าสู้ได้นะ แต่เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ประหยัดได้ก็ประหยัด ไอเดียหนึ่งที่ผมชอบมาก ในภาคต้นฉบับเราจะได้สายไฟ ที่เราต้องเลือกว่าจะไปใส่ทางเดินฝั่งตะวันออก หรือว่าทางเดินฝั่งตะวันตก เพื่อปิดหน้าต่างกันไม่ให้ซอมบี้เข้ามา เลือกได้แค่ทางเดียว ในภาครีเมคเขาเปลี่ยนมันเป็นไม้กระดาน หน้าต่างบานไหนที่ดูไม่ปลอดภัย หรือมีซอมบี้กำลังจะพังเข้ามา ก็ปิดมันไว้เลย และซอมบี้ของเกมนี้มันก็เป็นซอมบี้ที่น่ากลัวจริงๆ ถึงจะเล็งหัวมันก็ไม่ได้ตายง่ายเหมือนเกมอื่น มันให้ความรู้สึกเหมือนซอมบี้ในภาคเก่า ที่ต้องโดนอย่างน้อย 5-6 นัด แล้วร่วงไปก็ไม่ชัวร์ว่าจะตายสนิท วิ่งผ่านมันก็อาจจะฟื้นลุกมาเป็น jump scare และก็เหมือนกับในภาคเก่าๆ ทุกครั้งที่เราเล่นใหม่ ซอมบี้สุ่มพลังทุกตัว เราไม่รู้เลยว่าตัวไหนจะตายยากตายง่าย บางคนอาจจะหาจังหวะใช้มีดเพื่อประหยัดกระสุน แต่มีดในภาคนี้ก็เป็นของที่พังได้ทำให้เราใช้มันไม่ได้ตลอด ดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยง จัดการในจุดที่มันขวางทาง เนี่ยแหละรสชาติของความเป็น Survival Horror และอย่างที่เขาตีความมาจากเกมเก่า ให้มาอยู่ในรูปแบบใหม่ได้ลงตัวมาก นั่นคือการหยุดยิง กว่าที่ Resident Evil จะเดินยิงได้ ก็ต้องรอมาจนถึง Resident Evil 6 ที่ออกมาตอนปี 2012 ภาคก่อนหน้านั้นเล็งปืนทีไรขาแข็งทุกที แต่การที่ต้องหยุดเพื่อยิงศัตรู มันก็เป็นความระทึกอย่างหนึ่ง เพราะมันบีบให้ผู้เล่นเผชิญหน้ากับศัตรู แต่แทนที่เขาจะทำให้มันเป็นการบังคับแบบในภาคเก่าๆ เขาทำให้มันเป็นทางเลือก ในภาคนี้เราเดินยิงได้ แต่ในจังหวะที่เราหยุดนิ่งแล้วเล็งปืน เป้าปืนของเราจะบีบตัวเข้าหากัน จังหวะที่เป้าบีบมันจะเพิ่มโอกาสในการเกิด Critical Hit ยิงแล้วซอมบี้ชะงัก หรือว่าหัวระเบิดในนัดเดียว ถ้าคุณเดินไปยิงไปเป้าเล็งจะไม่บีบ และโอกาสเกิด Critical Hit ก็จะน้อย คือไม่ใช่ทุกปืนที่จะมีระบบนี้ อย่างปืนลูกซองหรือว่าปืนยิงระเบิด หยุดนิ่งก็ไม่ต่างกัน แต่ปืนพกที่เราใช้เยอะที่สุด พวกนี้จะมีผลมาก นี่เป็นการดัดแปลงที่ลงตัว แถมเอาไปใช้ในเกมภาคอื่นได้ด้วย อย่างในภาค 3 Remake กับภาค 4 Remake ก็ทำเหมือนกัน คือไม่บังคับ แต่ให้โบนัสกับคนที่ทำตามคำแนะนำ อย่างหนึ่งที่ผมชอบเกมนี้รวมทั้ง Resident Evil 4 Remake คือการที่ผู้กำกับเกมเป็นคนที่เล่นเกมเก่ง และเขารู้ว่าอะไรที่ทำให้เกมสนุกท้าทาย แต่ก็ยังอยู่ภายใต้ของความสมดุล ผู้กำกับเกมนี้จะมี 2 คนคือคุณคาซุโนริ คาโดอิกับคุณยาสุฮิโร่ อันโปะ ทั้งสองท่านนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ Resident Evil เปิดดูเครดิตของแต่ละภาคต้องเห็นชื่อพวกเขาทุกภาคเลย แต่ความสนุกของภาค 2 กับภาค 4 Remake น่าจะต้องยกเครดิตให้กับคุณคาโดอิจากปากคำของเพื่อนร่วมงาน เขาคือผู้กำกับเกมที่สามารถทดสอบเกมตัวเอง ด้วยการใช้มีดอย่างเดียวจบทั้งเกม มีเป็นบางฉากที่ใช้อาวุธบังคับ แต่นอกนั้นใช้มีดอย่างเดียว เอาง่ายๆเก่งกว่าผมหลายเท่า แต่ผลงานเกมของเขามันไม่เหมือน Resident Evil ภาคอื่น ความยากสุดของภาค 2 กับภาค 4 Remake จะอยู่ในระดับที่แบบพอฟัดพอเหวี่ยง เอาจริงแต่ก็ยังแฟร์ อย่างโหมด hardcore ของภาค 2 ศัตรูอึดไม่มี auto save จะ save ต้องใช้หมึก save เหมือนกับในภาคเก่า ส่วน RE4 Remake ศัตรูดุขึ้น อึดขึ้น จังหวะ parry ต้อง perfect อย่างเดียว คือถ้าคุณเข้าใจระบบจำจังหวะได้ มันก็ยังเป็นความท้าทายที่สนุก อย่างภาค 2 Remake ถ้าคุณพอเข้าใจ limit ของซอมบี้ รู้ว่ามันพุ่งมาจับเราได้ไกลแค่ไหน วิ่งผ่านยังไงให้มันจับไม่ได้ พอรู้แล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าประมาท เพราะโดนกัดทีเดียว danger ทันที ส่วนภาค 4 Remake ความยากระดับ Professional ถ้าคุณจำจังหวะ parry ได้ หาสมบัติเยอะๆ มาอัปเกรดของ คุณก็ยังเทพในความยากระดับนี้ คือมันไม่จำเป็นจะต้องยากเข้าขั้นบูช อย่างโหมด Inferno ของ Resident Evil 3 Remake หรือว่า Village of Shadows ของ Resident Evil Village แต่ให้มันตึงมือให้มันแฟร์ๆเท่านี้ก็สนุกพอแล้ว และมันน่าประทับใจตรงที่ว่าผู้กำกับเขาเล่นเกมเก่งมาก แต่เขาก็ยังรู้ว่ายากขนาดไหนที่เรียกว่าพอดี ด้วยความท้าทายที่ปรับมาแบบพอดิบพอดีทำให้เขาเอาดีไซน์เดียวกันไปปรับให้กับโหมดเสริมได้อย่างลงตัว อย่างโหมด Force Survivor ที่เราเล่นเป็นฮังหรือโหมด Tofu Survivor ที่เราเล่นเป็นเต้าหู้ มันยากแต่ถ้าใช้เวลาเรียนรู้ก็ผ่านได้ แถมถ้าคุณเก่งโหมดนี้ คุณจะกลับไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องเก่งกว่าเดิมอีก และถึงจะไม่มีโหมด Extreme Battle แบบในภาคต้นฉบับ เราก็ยังได้ Ghost Survivor ที่เราเอาตัวรอดในฐานะตัวละครอื่น คือเราจะไม่ได้ประสบการณ์แบบนี้เลย ถ้าแกนหลักของเกมการเล่นไม่ได้ถูกขัดเกลาให้ดีตั้งแต่แรก และอย่างที่ทั้งภาค 2 กับภาค 4 Remake ทำได้เหมือนกัน นั่นคือ Pacing หรือการจัดเรียงประสบการณ์ มันเป็นเกมที่ทำให้เราไม่เบื่อเลย เล่นซ้ำได้เรื่อย จะเล่นแบบสำรวจช้าๆ หรือว่าใส่เกียร์หมาเอา rank S จะเล่นแบบไหนก็สนุก เพราะถึงคุณจะเล่นซ้ำฉาก intro มันก็ไม่ได้ยาวมาก ไม่ใช่แบบ 20-30 นาทีเหมือนกับภาค 7 หรือว่าภาค Village ไม่มีจังหวะชักช้าอย่างปริศนาของลูคัสในภาค 7 หรือว่าบ้านตุ๊กตาในภาค Village ทุกช่วงของภาค 2 กับภาค 4 Remake มันสนุกถึงอกถึงใจ กลับมาเล่นอีกทีก็ยังสนุก คือไม่ใช่ว่าการดีไซน์แบบภาค 7 หรือว่าภาค Village มันจะแย่ เพราะมันก็สามารถมอบประสบการณ์ใหม่ที่ภาคอื่นให้ไม่ได้เหมือนกัน แต่มันก็ต้องแลกมาระหว่างรสชาติที่แตกต่าง กับความนัวที่เรากินได้ไม่เบื่อ และแม้ว่าภาคนี้เขาจะต้องทำให้มันสมจริง หรือว่าสมเหตุสมผลมากขึ้น บางอย่างก็ถือว่าเป็นงานยากพอตัว เพราะในเกมต้นฉบับเขาไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้ อย่างใครที่ไหนมันจะล็อกห้องลับด้วยศิลาสามสี ล็อกประตูโรงบำบัดน้ำด้วยปลั๊กหัวหมากรุก หรือว่าสร้างห้องแลบเป็นเสากลางหลุมลึก แต่ในภาครีเมคเขาก็ยังอุตส่าห์ตีความใหม่ ดัดแปลงตรงนั้นตรงนี้ให้มันมีเหตุผลจนได้ อย่างศิลาสามอันก็เปลี่ยนมาเป็นแผงวงจร2ชิ้น ปลั๊กหมากรุกก็ให้เหตุผลว่าบริษัทก่อสร้างที่สร้างโรงบำบัดเขาภูมิใจกับสัญลักษณ์หมากรุก ก็เลยทำให้กุญแจเป็นแบบนี้ และก็มีโน้ตข้อความของคนที่ทำงานในโรงบำบัดน้ำที่บ่นว่าไอ้ปลั๊กบ้านี่โคตรยุ่งยากเลย ถือเป็นการแซวเกมตัวเองไปในตัว และก็ห้องแลบหลุมนรกที่สร้างเพื่อเป็นมาตรการขั้นเด็ดขาดในจังหวะที่ไวรัสรั่วไหล จะได้ระเบิดแล้วฝังมันไปเลย ศัตรูบางชนิดถูกตีความใหม่ ในภาคต้นฉบับมันจะมีศัตรูที่ชื่อไอวี่เป็นพวกมนุษย์ต้นไม้พ่นกรด ภาครีเมคเขาเปลี่ยนให้มันยังมีความเป็นคนอยู่บ้าง แต่ความน่ากลัวคือ ถ้าคุณไม่ใช้ไฟเผา มันจะฟื้นได้เรื่อยๆ อาจจะใช้วิธียิงตาตุ่มสีส้ม ให้มันเสียหลักหรือว่าตายชั่วคราว แต่ถ้าจะให้ตายสนิทยังไงก็ต้องใช้อาวุธไฟ แถมถ้ามันจับเราได้และเราไม่มีอาวุธเคาน์เตอร์ โดนสวบหัวทีเดียวจบเลย ศัตรูอีกตัวก็ตัวอ่อนมนุษย์จี ในเกมต้นฉบับมันจะเป็นบอสตัวแรกในเนื้อเรื่อง A ให้เราได้เห็นว่ามนุษย์ที่โดนฝังตัวอ่อนจะมีตัวอะไรโผล่ออกมา แต่ในภาครีเมคมันไม่ได้เป็นบอส และเราไม่ได้เจอตัวเดียว มันเหมือนศัตรูระดับแท้งที่ถ้าคุณจะฆ่ามันคุณต้องใช้กระสุนเยอะมาก และก็ไทแรนที่ในเกมต้นฉบับมันจะโผล่เป็นบางจังหวะในเนื้อเรื่อง B ภาครีเมคกลายเป็นศัตรูอมตะเดินสำรวจไปทั่วทำให้เราต้องฟังเสียงดีๆ ไม่งั้นเจอพี่ท่านเดินใส่หน้า และศัตรูบางชนิดก็ถูกตัดทิ้งไป เพราะว่ามันไม่ make sense อย่างแมงมุมยักษ์กับอีกาซอมบี้ เหตุการณ์ดีไซน์บางจุดก็ถูกเปลี่ยนใหม่ ภาคต้นฉบับเชอรี่จะแยกกับแคลร์เฉยๆ แค่เพราะว่าจะไปตามหาพ่อ ทั้งๆที่รอบตัวมันอันตรายขนาดนี้ พอแยกแล้วกลับไม่ได้ตูดหมึกมาก ภาคนี้เลยเปลี่ยนใหม่ ให้เป็น Chief Irons ที่มาลักพาตัวเชอรี่ และในช่วงที่เราเล่นเป็นเชอรี่ แทนที่เราจะต้องวิ่งฝ่าหมาซอมบี้ ก็เปลี่ยนเป็นการซ่อนแอบกับไอ้เจ้าไอออนส์ที่ตอนเล่นครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก จังหวะที่เล่นเป็นเอดาในเนื้อเรื่องลีออน เธอก็มีเกมการเล่นแบบแฮกระบบทำให้เธอสมกับการเป็นสายลับยิ่งกว่าในเกมต้นฉบับ และฉากที่เราสู้กับ G ร่าง 2 หรือว่าร่าง 3 ในเกมต้นฉบับ มันจะเป็นฉากลงลิฟต์ไปสู่ห้องแลบเป็นลิฟต์ที่มีหัวรถจักรอยู่ตรงกลาง ที่ก็มีไว้เฉยไม่ได้ใช้ คราวนี้เขาเปลี่ยนให้มันเป็นลิฟต์ที่เป็น fight สุดท้ายในเนื้อเรื่องแคลร์เอา G ร่าง 4 มาให้เจอตรงนี้ และให้หัวรถจักรลงมาประกอบกับโบกี้ กลายเป็นรถไฟที่เราใช้หนีจากห้องแลบ คือทำให้มันประติดประต่อสมเหตุสมผลมากขึ้น และด้วยความที่ส่วนตัวผมชอบแคลร์ที่สุดในบรรดาตัวละครจาก Resident Evil เจอช็อตแคลร์เสนอตัวลงไปใส่เดี่ยวกับ G ร่าง 3 แล้วก็คว้า minigun ใส่เดี่ยวกับ G ร่าง 4 ขอบอกเลยว่าช็อตนี้เอาใจผมไป ถึงจะไม่ค่อยสมจริงแต่ได้ใจเต็มๆ พอจะเรียกได้เลยว่านี่คือเกมรีเมคที่เกือบ perfect ทำไมผมถึงเรียกว่าเกือบ เพราะมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่เขาไม่น่าพลาดเลย คือในการแบ่งเนื้อหาทั้งสองด้าน การเชื่อมต่อระหว่างแคลร์กับลีออนมันโคตรจะไม่สมเหตุสมผล เรื่องคู่ขนานกัน แต่เจอบอสตัวเดียวกันที่เดียวกันได้ยังไง ในเนื้อเรื่องแคลร์ไทแรนม่องไปแล้ว มาโผล่ในเนื้อเรื่องลีออนได้ยังไง คือในภาคต้นฉบับเราไม่เจอซ้ำกันสักที ถึงจะเป็นบอสตัวเดียวกัน แต่มันก็เป็นร่าง 2 ร่าง 3 ที่อีกเนื้อเรื่องได้เจอไปก่อนแล้ว คือนี่เป็นเอกลักษณ์ของ Resident Evil 2 เลย ทั้ง 2 ตัวละครเล่นได้ 2 แบบ และมีการเชื่อมโยงกัน ทำอะไรไว้ในเนื้อเรื่อง A เราก็จะได้เห็นผลในเนื้อเรื่อง B นั่นแปลว่าเราเล่นซ้ำได้ถึง 4 แบบ ก็ไม่น่าเชื่อว่าภาครีเมคแท้ๆจะพลาดไป แต่ก็ยอมรับว่านี่คือจุดที่เขาปรับแก้ไปแล้วในภาค 4 รีเมคคงเอกลักษณ์เดิมทุกอย่าง แต่ทำให้มันดีขึ้น เยอะขึ้น ถ้าภาค 2 Remake คือเกมที่เกือบ perfect ภาค 4 Remake ก็ถือเป็นภาคที่ perfect ของจริง แต่ไม่พูดถึงดีกว่า เดี๋ยววิดีโอจะยาวเกิน นับจากการมาถึงของ Resident Evil 2 Remake ในปี 2019 มันเหมือนการปลุกวงการเกม ให้รู้ว่าคนสมัยนี้ก็ยังอยากเล่นเกมสยองขวัญ อยากได้เกม Survival Horror ทำให้หลายค่ายหลายเจ้า เริ่มหันมาทำตาม ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเหล่าบรรดาเกมอินดี้ ลองไถหน้า Steam ดู คุณอาจจะนึกไม่ถึงว่าเกมแนวนี้มันเยอะขนาดไหน ทั้งแบบจริงจัง แบบล้อเลียน เยอะแยะเต็มไปหมด Resident Evil 2 Remake กลายเป็นผู้นำเทรนด์ กลายเป็นแรงบันดาลใจ แต่น่าเศร้าตรงที่ว่าไม่ใช่ทุกเกมจะประสบความสำเร็จ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการที่ Resident Evil 2 Remake มันบูมมาก ไม่ได้มาจากคุณภาพเกมอย่างเดียว แต่มันคือการรีเมคเกมที่เป็นตำนาน เกมในดวงใจของเหล่าเกมเมอร์ ที่มันเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะกระแสเรียกร้องจากแฟนๆ เมื่อทุกอย่างรวมกันทั้งกระแสความชอบกับคุณภาพเกมที่ดีเกินคาด มันเลยกลายเป็น Resident Evil ภาคที่ขายดีที่สุดของแฟรนไชส์ด้วยยอดถล่มทลาย 16.3 ล้านชุด จากข้อมูลล่าสุด เรียกได้ว่าแฟน Resident Evil มันเป็นด้อมที่ใหญ่ที่คลั่งกันอยู่แล้ว ดังนั้นการที่ทีมอื่นหรือว่าค่ายอื่นจะลองทำตามบ้าง มันก็ไม่การันตีว่าจะประสบความสำเร็จ แม้ว่าเกมของพวกเขาจะคุณภาพดีแค่ไหนก็ตาม อย่างเกมหนึ่งที่ผมเชียร์มากและก็เสียดายมากๆ นั่นก็คือ Dead Space Remake นี่คือการกลับมาแบบ top form สุดๆ ที่ทีมสร้างก็ยอมรับว่าพวกเขาได้แรงบันดาลใจจาก Resident Evil 2 Remake แต่เขาก็มีไอเดียมีดีไซน์ที่เป็นของตัวเอง ที่จนถึงตอนนี้ก็ยังมีไม่กี่เกมที่สามารถเทียบได้ เขาทำให้เนื้อเรื่องมีความเชื่อมโยงกับภาคต่อมากกว่าในตัวต้นฉบับ ตัวละครไอแซค คลาร์กกลายเป็นตัวละครที่มีสีสัน มีปมเรื่องที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ยานอิชิมุระกลายเป็นฉากโลกเปิด ที่เราวิ่งถึงกันได้ตั้งแต่จุดเริ่มเกมยันท้ายเกม การปะทะกับเนโครมอฟดุเดือดน่ากลัวกว่าเดิม แถมดีไซน์อุปสรรคการผ่านฉากหลาย ๆ ที่ได้รับการดัดแปลงจนแทบจะเป็นคนละเกม ทุกอย่างมันสุดยอดแบบเกินความคาดหมาย ถ้าพูดถึงแค่ในเรื่องคุณภาพ ผมว่า Dead Space Remake เจ๋งกว่า Resident Evil 4 Remake คือไม่ได้เจ๋งกว่าแบบขาดลอย อย่างที่ผมเคยรีวิว RE4 ได้ 9 ส่วน Dead Space เอาไป 9.5 แต่ความฮิตมันเลียนแบบไม่ได้ Resident Evil 4 Remake ขายไป 11.1 ล้านชุด อยู่ในอันดับ 4 ของแฟรนไชส์ Resident Evil แต่ในมุมของ Dead Space ล่าสุด EA สั่งดองทุกโปรเจกต์ เพราะว่าภาครีเมคขายไม่ออก ทำให้เราอดเห็นภาค 2 Remake หรือภาคที่ผมคาดหวังสุดๆ ก็คือ Dead Space 4 เรียบร้อยฝันสลายไปแล้ว ทั้งที่เกมดีขนาดนี้รีเมคได้สุดยอดขนาดนี้ แต่พอไม่มีฐานแฟน ไม่มีกระแสความฮิต มันก็ไปไม่ถึงฝัน และนี่ไม่ใช่เกมเดียว อีกตัวอย่างก็อย่างเช่น Alan Wake 2 สุดยอดเกมสยองขวัญปัญญาชน ที่ดูเฉยๆ ก็รู้ว่าได้แรงบันดาลใจสูงมากจาก Resident Evil 2 Remake และก็เช่นเดียวกัน เขาไม่ได้ลอกการบ้าน RE2 อย่างเดียว เขามีไอเดียในการเขียนเรื่อง การดัดแปลงฉาก ความต่างระหว่างเนื้อเรื่องของซาก้ากับอารัน แบ่งสองเรื่องทำไม ไม่ต้องเล่นคู่กันไปเลย มันดูเป็นไอเดียที่ดีกว่าแคลร์กับลีออน แถมทั้งสองเนื้อเรื่องจะมีความล้ำ มีความน่ากลัวในแบบของตัวเอง มันเป็นภาคต่อที่สมการรอคอยมากๆ แต่ด้วยยอดขายที่เพิ่งจะถึง 2 ล้านชุดในปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเกือบ 2 ปีหลังจากที่เกมออกกว่าที่เกมจะเริ่มทำกำไร คือเกมยอดเยี่ยมคะแนนท่วมท้น แต่ในด้านธุรกิจมันโตช้ามาก คือเราก็รู้กันว่าถ้าไม่ได้ชื่อ Resident Evil ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฮิตระดับนี้ ถึงจะได้แรงบันดาลใจเอารูปแบบเกมไปปรับเข้ากับไอเดียตัวเอง ก็ไม่มีใครสามารถดึงความฮิตไปจาก Resident Evil ขนาด Dead Space ที่เคยดังสุดๆ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วยังสู้ไม่ได้ ถึงจะดูน่าน้อยใจสำหรับค่ายอื่น แต่ในมุมของผู้เล่นอย่างเรา เรามีแต่ได้กับได้ การนำเทรนด์ของ Resident Evil 2 Remake ทำให้มีเกม Survival Horror คุณภาพออกมาเพียบ ใครชอบแนวนี้เรามีให้เล่นแบบไม่รู้จบ แถมเราได้เห็นการกลับมาของแฟรนไชส์ที่หายไปนานอย่าง Silent Hill ด้วยภาค 2 Remake ที่คุณภาพสูงพอตัว และไหนจะ Silent Hill F ที่ยอดเยี่ยมจนน่าจะเป็นแนวทางใหม่ของ Silent Hill หรืออย่าง Alan Wake ก็คงไม่มีภาคต่อเลย ถ้าไม่ได้ Resident Evil ช่วยเปิดทางให้ แถมนอกจากเกมยอดเยี่ยมระดับ 8 หรือว่า 9 เต็ม 10 เราก็ยังมีเกม Survival Horror ระดับกลางๆ เอาไว้เล่นเปลี่ยนบรรยากาศ บางเกมก็มีประสบการณ์เฉพาะที่คุณหาไม่ได้จากเกมระดับ Triple A และไหนจะเกมอินดี้ที่บางอันเรียกได้ว่าเป็น Hidden Gem รอให้ใครเอามาเผยแพร่ แม้จะไม่มีเกมไหนที่ประสบความสำเร็จเหมือน Resident Evil 2 Remake แต่ก็พอจะพูดได้เลยว่าถ้าไม่มีเกมนี้ วงการเกมในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา คงไม่เป็นอย่างทุกวันนี้
What in God's name?
Where did the time go? Running scared for so many years, and now I'm here. I look round, but I don't see anyone. Everything I love's come and gone. I walk alone with a loaded gun. What went wrong? There's two sides.